สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้มีข่าวเรื่องหมวยไต้หวัน นะครับหรือเน็ตไอดอลไต้หวันหรือบางคนก็บอกว่าเธอเป็นนักแสดงไต้หวันมาเที่ยวเมืองไทย นะครับแล้วปรากฏว่าโดน ตบทรัพย์ 27,000 อ้างว่ามีตำรวจสน.ห้วยขวางหรืออะไรนะครับไปตั้งด่านแล้วก็ไปตบทรัพย์เธอเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า นะครับตอนนี้มาตำรวจก็แฉกลับแล้วนะครับว่า ไล่กล้องวงจรปิดและไม่พบว่ามีการตบทรัพย์ นะจึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเรื่องที่เธอพูดนั้นแต่งเรื่องขึ้นมาหรือว่าเป็นความจริงตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการใส่ร้ายตำรวจหรือการเปิดโปงตำรวจเนี่ย มันเป็นของคู่กันนะครับก็มีหลายคดีนะครับที่ใส่ร้ายตำรวจและมีหลายคดีนะครับที่เป็นการแฉตำรวจพฤติกรรมเลวจริงๆมันมีสองแบบเพราะฉะนั้นคดีนี้นะครับก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะฮะ ก็ดูกล้องวงจรปิดดูพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต หรือว่า มีการตบทรัพย์ นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันนะครับที่เป็นเน็ตไอดอลนะครับ ก็รอหลักฐานครับอย่าเพิ่งตัดสินนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจให้ความเป็นธรรมกับเน็ตไอดอลไต้หวันหรือหมวยไต้หวันด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ข้อสังเกตนะครับว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสักปี 45 หรือไงนะครับ ประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีคดีหมวยโซก็อ้างว่ารถตุ๊กๆนะครับนะมีการ ข่มขืนอะไรต่างๆสุดท้ายก็กลายเป็นแจ้งความเท็จเป็นเรื่องอลพ่อ ก็ต้องติดคุกติดตารางกันไปสมัยนี้ บางคนก็แฉตำรวจแฉข้าราชการแฉนักการเมืองเพื่อสร้างยอดวิวยอดไลค์ นะโดยปราศจากหลักฐานโดยปราศจากมูลความจริงเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ดูนะครับว่าเป็นการทำคอนเทนต์หรือไม่ นะครับหรือว่าเป็นการเปิดโปงความชั่วร้ายของตำรวจไทย หรือเป็นการทำลายการท่องเที่ยว นะครับเพราะ ตำรวจนั้นเป็นอาชีพที่เปราะบางมาก นะพอใครด่าว่าตำรวจชั่วในสังคมเชื่อเลยเพราะเป็นอาชีพที่อาถรรพ์ <laughs> ถามว่าการตบทรัพย์บุหรี่ไฟฟ้ามีไหมครับมีครับมีคนมาร้องเรียนผมเหมือนกันว่าตำรวจตบทรัพย์อันนี้ก็มีนะฮะแต่ว่าตำรวจเนี่ยคนไหนเลวคนไหนชั่วเป็นเรื่องเฉพาะตัว ไม่ได้เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจดีๆซึ่งมีเป็นจำนวนมาก เห็นว่าดีมีประโยชน์แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ